คุยโขมงบ่าย3 โมง
ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะทนายตั้มหายเงียบไปเลยเป็นยังไงบ้างนะคะ
เออครับ ครับ
วันนี้
เออ
มีความคืบหน้าแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ข่าวดีของทนายตั้มหรอกค่ะเพราะว่าอัยการสั่งฟ้องทนายตั้มกับพวกนะคะ
อ้อๆครับ อา
ฟ้องหลายคดีเป็นคดีอาญาด้วยคุณสุวิทย์ทางด้านของท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
อาครับ เออๆ อื
เมื่อวานนี้เขาเปิดเผยบอกว่าได้รับสำนวนการสอบสวนและทางพนักงานก็สั่งฟ้องไป2สำนวนนะคะสำนวนของวันที่
มครับ อา อื
20 มกราคมค่ะ
มครับ
พิจารณาแล้วก็เห็นว่าทนายตั้มนั้นเป็นผู้ต้องหาที่อาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงฟอกเงินและเป็นคดีอาญาด้วยนะฉ้อโกงฟอกเงินเนี่ยมันก็แบ่งเป็นรายละเอียดเยอะต่างกรรมต่างคดีด้วยกันถามว่าใครโดนบ้างก็ทั้งทีมเลยค่ะ
อ๋อครับ เออๆ อื มครับ
นำโดยทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นผู้ต้องหาคนที่1ตามมาด้วยภรรยาค่ะคุณปฏิตาและคนสนิทก็คือนายนุกับสาแล้วมีพี่สาวเมียทนายตั้มโดนด้วยค่ะอีก2คนเป็นคนขายรถเบนซ์ใช่
เออๆอื มครับ เออๆ อื
เรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากที่เรารู้กันดีนะคะกรณีที่ 79 ล้าน72
มครับ เออๆ
ล้านบวกกับอีก39 ล้านเนาะก็รวมเป็น
อาครับ โอ
111 ล้านเนี่ยแหละเป็นวงเงินที่นอกจากเป็นคดีอาญาแล้วทนายตั้มจะต้องชดใช้ให้มาดามอ้อยอีกค่ะ
้ครับ อา อา ครับ
ฉ้อโกงทุจริตมีความผิดนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่พรบคอมพิวเตอร์ต่างๆนานาทั้งนี้ทั้งนั้น
อา อื
ที่น่ากลัวก็คือว่าศาลท่านบอกว่าอาจจะเป็นการฉ้อโกงเป็นปกติธุระเพราะฉะนั้นโทษก็อาจจะหนักก็เป็นได้ค่ะเอาเป็นว่ามีการยื่นฟ้องไปแล้วแต่ที่น่าแปลกใจก็คือ
มครับ อาๆอ๋อครับ อา อืมครับ
ไม่เจอว่าทนายตั้มมีทนายที่จะไปประกันตัวนะคุณสวิทย์ณตอนนี้ไม่มีการยื่นประกันตัวใครเลย
อา เออครับอ๋อครับ อ่าไม่ประกันตัวอยู่แล้วคุณเดชาเพราะว่าไม่ใช่กระบวนการตรงนั้นนะครับก็คือว่าศาลพิพากษา
โอ้ ค่ะ
อันนี้นะครับศาลอยู่ในเรือนจำอยู่แล้วนะครับ
อืม
ทนายความจะไปขอประกันตัวนี้ไม่ได้ครับต้องรอให้กระบวนการเบื้องต้นสิ้นสุดซะก่อนนี่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย